เจ๊แสง
ค่ะ
รับแม่ขาวได้มาหรือยังน้อ
ได้แล้วเด้จ้ามาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าไปติดตามมาแล้ว
ครับได้มาตัวใดน้อ
ตัวนี้เด้อจ้า
ครับ
หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะสองตัวสองสี่สองสี่ค่ะ ตัดเลนน้ำเด้อตัดเลนน้ำเด้อค่ะ
ขอเสียงหน่อยครับ
ตัวหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งเอ่อศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะสองตัวนะคะสองสี่สองสี่ค่ะ
อ๋อ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
เจ๊แสงนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ป้าแสง
เจแล้วบ่
เปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ
ครับ
เพิ่นผ่านพอดีเลยผ่านกด
ค่ะ
โอ
บ่
้
อ่ะดีใจนำ
โอ้เต้นเหมือนว่ามวนแท้คนผ่านกดเห็นเต้นอยู่
มาเว้าถึงมาเว้าถึงเรื่องราวของลับแม่ขาวที่เพิ่งจะได้ออกสื่อไปงวดแรกเนาะ
ค่ะ
เพราะแต่ออกสื่อหลุดปับเลย
แม่นจ้ะ
แต่ก่อนนั้นถึงมาจากงวด
ถึกมาหางวดแล้วเด้จ้ะ
หางวดพองวดที่หกมาออกสื่อหลุดเลย
ค่ะ หลังจากที่เราไปติดตามงวดแรกเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ ที่นี่เป็นจั่งใดน้อยังสนใจอยู่บ่บ่ค่ะ
FC
กะสนใจอยู่เพราะว่าสถิติเพิ่นเขาติดต่อกันมาหางวดเนาะ
สนใจอยู่ แม่นบ่หลุดเลยเด้อค่ะแต่กี้
พอเขาออกซื้อไปผันหลุดนี่แหม
จ้ะ
สถิติดีอยู่เด้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ถือว่าโอเคอยู่เดะค่ะ
กะต้องตามคือเก่านั่นล่ะ
จ้ะ
ถ้าผู้ใดที่เบิ่งในคลิปนี้ได้ตามคลิปแรกแล้ว อันนี้ที่เป็นคลิปที่แสสองที่เฮามาถามป้าแสง
แมน
แล้วบัดนี้ถ้า
ค่ะ
FC มีความคิดเห็นว่าจังใดก็จังลองคอมเมนต์มา
ค่ะ
แต่ว่ามีบางส่วนอยู่ได้เพิ่นให้ตามไหมคะ
แมนเพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่ว่าให้ตามรับแม่ขาว
ค่ะ
ถึงถึงงวดที่แล้วจะหลุดหลุดไปเนาะ
อืม
อ่าเพิ่นก็ยังเชื่อมั่นอยู่ว่าเคยเข้ามาห้างวดติดนี่ งวดที่หกหลุด งวดที่เจ็ดอาจจะเข้าก็ได้นี่แหมเพิ่นก็คาใจอยู่
ค่ะ
เนาะ
ก็ได้ยินข่าวว่าเลขเพิ่นบ่หลายเนาะค่ะเนาะ
เฮาก็ต้อง อ่าเฮาก็ต้องมาตามป้าแสงคือเก่า
ค่ะ มีเข้ามีหลุดธรรมดาเนาะค่ะเนาะ
โอ้เจ๊แสง
ลองเบิ่งว่างวดที่เจ็ดเรานี่
ครับ
เพิ่นสิเข้าบ่เนาะค่ะ
งวดที่หก
ป้าแสงไปตาม
งวดที่เจ็ดค่ะ
ที่เจ็ดแล้วบ่โอ้เอองวดงวดที่หกมันหลุดเนาะ
แม่นเทื่อนี้เป็นงวดที่เจ็ด ค่ะ
ก่อนที่จะออกสื่อเข้ามาแล้วห้างวดแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
แต่ว่างวดเมื่อกี้เป็นงวดที่หกเนาะที่เฮาลงสื่อเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
มื้อนี้จะเป็นงวดที่เจ็ดนะคะ
ที่สิถึงก็คือวันที่สิบหกกันยายนเนาะค่ะเนาะ
ที่ไปที่มาเนี่ยคือเลขมาจากน้องสาวแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อืม
เพิ่นได้มาจากอันแม่ขาวนี่หลาย ๆ คนอาจจะยังบ่เข้าใจบ่ทันได้ฮู้ว่าแม่ขาวนี่หมายถึง
แม่ชีนะคะ
แม่ชี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพิ่นบ่ซื้อเลขแต่ว่าเพิ่นให้อยู่ค่ะ
ครับ
ให้
หมายความว่าแบ่งปันโชคลาภ
แม่นให้แบ่งปันอยู่ค่ะ
ค่ะเอาพี่น้องไปขอเพิ่นมาเลยหรือยังค่ะ
ไปขอมาแล้ว
บ่เพิ่นเพิ่นเว้าว่าจังใดบ่งวดนี้
เพิ่นก็ โอ๊ยเนาะเวตมาก็เทื่อว่างหั้นบ่เข้าแต่เทื่อนี้ก็ลองนำไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะ
อื
ลองไปลุ้นเบิ่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีเพิ่นโอเคอยู่ค่ะ
ม
ค่ะ
เพราะว่าปกติมันกะ เขาติดต่อแมันบ่ค่ะป้าแสง
เขาติดต่อมาหางวดติดค่ะ
อืมพอแอดมินเอาทายลงหลุดลุดพี่น้อง
นั่นล่ะลางเที่ยมันเป็นเคล็ดบ่หึ
เกี่ยวกับเฮาอยู่บ่ฮะ
จักละ
เอาวันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับ เป็นวันพระนะครับ
ค่ะ
แม่ชีเพิ่นอาจจะให้โชคก็ได้นะครับ
แม่นจ้ะ
สำหรับแนวทาง 16 กันยายนเนอกป่าแสงเนาะครับ
ค่ะ
สำหรับคอมเมนต์ที่บอกว่า จะตามต่อรับแม่ขาวนี่มื้อนี้มาตามให้แล้วเด้อพี่น้องก็
แม่น
ค่ะ
อันเจ๊แสงเราก็บอกว่าได้มาแล้วนะครับ
ค่ะ
ได้มาแล้วได้มาแล้วอ่ะเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นเขียนใส่ซองคือเก่าบ่
เขียนใส่คือเก่าค่ะ
โอ้เขียนใส่คือเก่า
ค่ะ
เพิ่นได้สั่งหยังไว้เป็นพิเศษอยู่บ่ค่ะงวดนี้
ครับ
บ่ได้ว่าจั่งใดเพิ่นก็ว่าเอาไปแบ่งปันเบิ่งเพราะว่าเพิ่นก็คิดว่าที่ผ่านมาหางวดมันเข้าอยู่
อืม
มันอาจจะพลาดไปเป็นบางงวดเพิ่นว่าจั่งซี้งวดนี้ก็ลองลองเบิ่งอีกเพิ่นว่าก็ยังแบ่งปันอยู่ค่ะ
ค่ะ
อ่าที่สำคัญเนี่ยที่ FC เพิ่นอยากตามเนี่ยเพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันบ่หลาย
ค่ะ
สามตัวหางเดียวสองตัวหางเดียวจังซี่แหม
ค่ะ
FC ก็เลยให้ตาม
งวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวใดก็ฮะ
วันที่
เก้าหกหนึ่งกับเจ็ดศูนย์
อ่า เก้าหกหนึ่งกับเจ็ดศูนย์นี่
อ๋อ
ค่ะ
บ่ไกลเลย
ค่ะ ก่อนที่สิไปเอาตัวเลขของอันรับแม่ขาวนี่อยากถามป้าแสงอยู่ว่าป้าแสงฝันบ่
ฮะ ฮะเอา
ฝันดีบ่ที่
ฝัน
ที่ถามความฝันแล้วเนาะ
แรกว่า
เราเราฝันในช่วงใดมากค่ะ
ค่อยฝันเราถือได้เป็นตัวบ่ป้าแสงเจ้าค่อยถือ
แม่เพิ่น FC เพิ่นสิถาโดน
ค่ะ
อันเรื่องความฝันนั่นตั้งหากเด้อบ่ได้เกี่ยวกันเด้อ
แม่น บ่ได้เกี่ยวได้พี่น้อง
เว้าถึงตอนนี้
แต่ว่าได้มาแล้ว
ได้มาแล้วค่ะ
อ่ารับแม่ขาวเพิ่นให้มาแล้ว
ป้าแสงนี่ฮู้เลขแล้วแมันบ่
ยังค่ะ
โอ้บ่ทันได้เปิด
บ่ฮู้
ค่ะ
เอา
อืม
เอาเปิดเถินอยากเบิ่งแท้ได้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเด้อค่ะ
รอดนแล้วฮะ
อืม
ได้มาแล้วดูพร้อมกันบ่ป้า
อิหยังละบาดนี่มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
มาแล้วมา
แสง
มาแล้ว
แล้ว
ดูพร้อมกันเด้อค่ะ
มาแล้ว อ่ะ
อืม
โอ้ตื่นเต้นจัง
เพราะว่า เพิ่นให้มาก็นั่นเลยก็เอามาเลย
ตื่นเต้น
ยังบ่ทันเปิดหม้องใดบ่ป้าแสง
อย่าลืมเด้อว่าหางวดติด
ยังบ่ทันเปิดค่ะ
หางวดติดมาหลุดงวดที่
อ้อ หก
ออกสื่อหลุดเลย
เอาป้าแสงเบิ่งก่อนหมู่ก็ได้
เอาไปแสงเบิ่ง
ให้เราเบิ่งก่อนหมู่ซะก่อน
เป็นเลขหยังนั่น
งามบ่เนาะ
งามอยู่เดะค่ะ
ฮะ
อืม
งามบ่
งามอยู่
มันงามแบบใดล่ะ
จั่งซี้ล่ะจ้ะนี่
คิดว่าจังไหน
เอา
โอ้
โอ้ มันคือบ่ชัดเนอนี่เนาะ
งามอยู่ตัวเนี่ย
อ๋อ
เอาพอเบิ่งได้อยู่พี่น้อง
พอได้เบิ่งอยู่จะบะเชงอยู่
มันโตหยังครับอันนั้นอ่านให้ฟังคักๆเนี่ย
อ่านดังๆในป้าแสง
หนึ่งเจ็ดศูนย์ค่ะ หนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ สามตัว
คำว่างาม
สองตัวสองสี่
สองตัวสองสี่ค่ะ
อ่าปกติแล้ว อันเพิ่นจะให้มาจังสี่ทุกงวดเลยบ่อันเจแสง
ให้สามตัวหนึ่งหนึ่งหางนะคะสองตัวหนึ่งหาง งวดที่เราไปติดตามงวดที่แล้วค่ะเพิ่นสิให้มาส่ำนี้
อืม
งวดที่หกอันนี้ก็งวดที่เจ็ดเนาะ
บนล่างอย่างละเม็ดเลยตัวนี้
ค่ะ
เอาพี่น้องเหลี่ยมตาบ่นอน
หนึ่งเจ็ดศูนย์และสองสี่นะคะ
เห็นชัดบ่ค่ะ
บ่
FC
เห็นสัตว์อยู่ครับ
อันนี้จะเป็นตัวเลขรับแม่ขาวนะคะ FC
ค่ะ
ป้าแสงได้มาเนาะ
รับแม่ขาว งวดที่เจ็ด
งวดที่เจ็ด
หางวดติด มาหลุดงวดที่หก
ค่ะ
อ่ะงวดนี้งวดที่เจ็ด
เข้าห้าหลุดหนึ่งงวดนี้จะเป็นงวดที่เจ็ด
ค่ะ
นะคะอ่ะแคปหน้าจอพี่น้องนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ ที่ประแสงใดมา
โอเคป้าแสง
เอามาแบ่งปัน
รับแม่ขาวเอาเดี๋ยวเอา
FC นะคะท่านผู้ชม
ต้น
อันอันลงพิมพ์มาพิมพ์ใหม่ๆมันค่อย
ต้นตำรับ
หนึ่ง
มันบ่ชัด
สิงาม
ต้น
บ่ครับ
ศูนย์และสองสี่
ตำรับก็ได้แล้วนะครับ
เอาไปคู่กัน
อืม
หนึ่งเจ็ดศูนย์กับสองสี่นะครับ
ครับมันต้นตำรับเบิ่งเอา
ครับ เอาเอาไปให้มันชัดๆเบิ่งมันบ่ค่อยชัดมันมืด
อ่านี่นี่นี่เอาเขียนเขียนให้ดู
เอาประแสง
ๆอ่านี่
ชัดๆถือว่าเพิ่นเขียนอ่ะเจ็ดศูนย์
เพิ่นเอาสีแดงจึ้งครึ่งให้
มาแก่เคล็ด
ศูนย์หนึ่งมันหยังน่ะ
ค่ะแมนค่ะ งามค่ะ ตัวนี้ละค่ะ
โอ้อันนั้นฝัน
ที่ฝันเห็นค่ะ
อืมมันก็ตัวเลขตัวเดียวกันตัวนั้น
ตัวเดียวกันพี่น้องแต่ว่าเพิ่มสีแดงไปให้มันชัดเจนนะคะ FC
ฝันเลขฝันเจ็ด ศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะป้าแสง
ค่ะค่ะ
แต่เลขแม่ขาวให้มาคือหนึ่งเจ็ดศูนย์
มักบ่ประแสง
หนึ่งเจ็ดศูนย์มักอยู่เด้ค่ะ เลขของแม่ขาวนี่มักอยู่เด้
มันบ่แม่นตรงกันกับของเจ้าบ่อันนี้
ตรงเลยแหล้วนั่นเจ็ด
ตรงเลยค่ะ เพราะว่าตัวหนึ่งมันมีศูนย์สองตัวตัวนั้นเพิ่นเหลือศูนย์ตัวเดียว ค่ะก็ซ้ำตัวเดียวกันเนาะ
อืม
เอาก็แสดงว่าเจ็ดศูนย์นี่งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เจ็ดศูนย์งวด
รับแม่ขาว
แม่นค่ะ
นี้นี่หนึ่งเจ็ดศูนย์
แม่น
อืม
ได้เนาะ
ไปหกกับพี่น้องหนึ่งเจ็ดศูนย์นี่ไปหกกับ
จัดไปครับ
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อมัน
รับแม่ขาวนะครับ
เข้าถือตัวใดตัวหนึ่งเนาะ
รับแม่ขาวนะคะ FC
ขอบคุณป้าแสงนะครับ
ค่ะ
เลขบ่หลายครับพี่น้องที่น่าสนใจกับตรงนี้แหละเพราะว่าสามตัวหางเดียวสองตัวหางเดียวรับแม่
ครับ อืม
อ่า
ขาวนะครับ
รับแม่ขาว
ครับ
ออกสื่องวดที่สอง
นะคะ
ค่ะ
อืม
อ่ะแต่เบิ่งว่าถ้าตัวเลขเขางวดนี้งวดหน้าเพิ่นจะให้มาอีกบ่
อ่ะ ครับ
ค่ะ
ครับ
เนาะ
ลองนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ
แสงค่ะ
ต้องรอเ
ค่ะ
ค่ะ
จ๊แสงหรือว่าป้าแสงเนาะอ่ะ
ขอบคุณครับ
พอแล้วครับโอเคครับตัวเลขบ่หลายเพิ่นจำได้แล้ว
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครั
อ่ะ
ค่ะ
บ
ขอบคุณป้าแสงเจ๊แสงครับผมขอบคุณคร
ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางัเท่านั้นนะ
บ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ